10년만 기다려, baby.
Medical Sprint ครับผมหรือว่าเกมพรายกระซิบของเราแล้ววันนี้เราพกทุนกันมาที่150 บาทเดี๋ยวเราจะมาเล่นสำหรับใครที่เป็นสายทุนน้อยนะมาดูกันว่าเกมนี้จะจ่ายกันสักเท่าไหร่สำหรับคนที่มีทุนไม่เกิน300 บาทไปดูกันเลยครับ Let's go 150 ก็เสียวได้ครับมาสำหรับวันนี้เราเล่นอยู่ในเว็บ PG Slot 99 นะครับสมาชิกใหม่รับโบนัสสูงสุด500 บาทเลยนะมีโปรเดียวก็เสียวได้ครับฝาก299รับ 1,000 ครับผมชวนเพื่อนมารวยด้วยกันนะรับเครดิตฟรี100 บาทและรับ 5% จากยอดเสียเพื่อนครับ เช็คอินครบ3วันรับเครดิตฟรีไปเลย100 บาทครับสำหรับใครที่สนใจครับผมลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะมา9หมุน เอาหน่อยวะ เอาหน่อยวะ เอาหน่อยวะเอาอีกปะล่ะเอาอีกปะล่ะอีกปะล่ะมาดิมาดิมาดิอุ้ยลูกไฟโอ้โหลูกไฟนี่รู้สึกจะเป็นตัวที่จ่ายแพงที่สุดเลยนะอันนี้ยิงจากความรู้สึกส่วนตัวนะ อุ้ยดอกลูกน้ำก็มาโอ้โหมาลูกไฟลูกน้ำ อุ้ยทำไมไอ้เขียวไม่มาอีกตัวหนึ่งจะได้ครบ3ธาตุเลยนะ ดอกนี้มาครับ400กว่าบาทโอเคได้ถอนเลยนะเนี่ยถอนได้เลยนะสำหรับใครเป็นสายทุนน้อยนี่ถอนได้เลยนะยังไงจังหวะนี้ลูกไฟมาโอ้โหลูกไฟข้างหลังเพียบเลยว่ะ โอ้โหไฟแม่งมาแทน ลูกไฟมันลงหน่อยนะเรียบร้อยเลยกินเมกาไปครับ ได้มา530 บาทแล้วครับพอใจสายทุนน้อยแน่นอนนะจังหวะนี้ ทุน100กว่าบาทก็ได้ถอน500ครับมาดีมาอีก130ครับทะลุไปไกลเลยครับผมจังหวะนี้ลูกไฟมาอีก430ครับยังไงโอ้โห มาดอกนี้กินไป566 บาทครับผมไปกันต่อครับยังเหลืออีกตั้ง5หมุนนะ นี่แค่แล้วเบ็ด2อ่ะ150 บาทอ่ะ กินมา1,000แล้วอ่ะกำไรอ่ะ ไม่ต้องพูดเยอะครับไปลองเล่นกันดู มา อุ้ยไว้ติดอยู่สวยไปดีไหลต่อครับไหลไปลูกน้ำ รู้สึกเกมนี้ต้องสะสมการแตกเหมือนกันนะสะสมการแตกให้มันแตกเยอะๆตัวไหนแตกก็มาคูณตัวนั้นแหละมั้ง ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่เกมหน้าครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกันครับ